Hi-Kool ปักธงลุยตลาดรถ EV ส่ง 3 โปรดักต์ไลน์ฟิล์มกรองแสงคุณภาพลงตลาด ชูจุดเด่นไม่บล็อกสัญญาดิจิทัล Hi-Kool ตั้งเป้าในปี 2566 เพิ่มมาร์เก็ตแชร์ด้วยการเพิ่มฟิล์มกรองแสงสำหรับรถ EV ค่ะ ส่ง 3 ฟิล์มกรองแสง Ceramic Black Night Beyond Ceramic Blue Alfa ลงตลาดแข่งขันภายใต้แคมเปญ Hi-Kool EV Film Digital Friendly for EV Car ชูจุดขายสำคัญว่าเป็นฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัล มั่นใจยอดขายเติบโตตามเทรนด์รถ EV ที่เติบโต โดยการเลือกลุยตลาดรถ EV ของ Hi-Kool ในวันที่รถ EV นั้นกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแบบเพิ่มมากขึ้น ทำให้มั่นใจได้ว่า Market Share 30% ที่ตั้งไว้ ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ด้วยคุณภาพของสินค้าที่ตอบโจทย์และลายสินค้าที่หลากหลาย เหมาะกับทุกกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตลาดรถยนต์กับตลาดฟิล์มกรองแสงเนี่ยมันจะเป็นทิศทางเดียวกันนะคะอย่างช่วงเนี้ยที่ผ่านโควิดมาถือว่าทิศทางของตลาดรถเนี่ยเติบโตขึ้น ในระดับที่ดีขึ้นนะคะอย่างปีที่แล้ว2565เนี่ยยอดการออกรถตั้งแต่มกราถึงธันวาค่ะปิดไป 850,000 คันนะคะซึ่งแบบเติบโตกว่าปีที่แล้วประมาณ 11.9% นะคะ ซึ่งตลาดฟิล์มกรองแสงก็เป็นในทิศทางเดียวกันนะคะแต่คราวเนี้ยคือตลาดอะเติบโตขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังเทียบไม่ได้กับช่วงก่อนโควิดค่ะเพราะว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยในปี2561กับ2562เนี่ยตลาดยอดรถใหม่อะออกรถประมาณแตะ1ล้านคันน่ะค่ะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคือทิศทางดีขึ้นแล้วแต่ว่าไซซ์ของแบบ รถใหม่เนี่ยตลาดรถใหม่มันก็ยังแบบ ยังถือว่าเล็กกว่าตลาด ในปีก่อนที่จะเป็นโควิดอะค่ะ
สำหรับตั้งแต่ปีนี้ไปถึงปี67
คือทิศทางในปีนี้อะค่ะก็ คิดว่าแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะแบบ เหมือนนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็นักท่องเที่ยวที่แบบเข้ามาในประเทศมากขึ้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวมากขึ้นน่ะค่ะก็ประมาณการว่า ตลาดฟิล์มกรองแสงน่าจะเติบโตอยู่ที่ ประมาณ 6% นะคะไปปิดยอดที่ ยอดออกรถที่ประมาณ 900,000 คันนะคะคือนวัตกรรมเกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงอะคือบริษัทเราเนี่ยได้มีการเตรียมตัวอยู่แล้วในการพัฒนาฟิล์มให้แบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โดยในปีนี้ค่ะเราก็ชูจุดขายทางด้านเจาะกลุ่มตลาดรถยนต์ EV คือรถพลังงานไฟฟ้านะคะที่มันจะเป็นฟิล์มที่เป็นนวัตกรรมแล้วก็เน้นเรื่องของ ไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Easy Park หรือว่า GPS แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์มือถืออะค่ะ คือฟิล์มที่เราเอามาเจาะตลาดและชูจุดขายในนี้ก็คือจะเป็นฟิล์ม ตอนนี้เราเน้นเป็นตัวท็อปเซรามิกตัวท็อปของ Hi-Kool ก็คือ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ ตัวเนี้ยจะแบบ ไม่เป็นฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆ มากับแคมเปญก็คือ Hi-Kool EV Film Digital Friendly for EV Car ค่ะ ก็จะเป็นฟิล์มที่ เน้นคือไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆ แล้วก็ยังคงเป็นเทรนด์ของฟิล์มเซรามิก ก็คือเป็นฟิล์มที่เงาน้อย ไม่สะท้อนแสง เยอะ แล้วก็ยังคงความ กันความร้อนได้ดีอยู่ และที่สำคัญคือไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆค่ะ ซึ่งตัว Beyond Ceramic เนี่ย จะเป็นฟิล์มที่ กันความร้อนได้สูง แล้วก็เป็นเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นเทคโนโลยีนาโนเซรามิก แล้วก็ เป็นตัวเดียวที่สามารถกันรังสี IR ได้สูงถึง 99% กันความร้อนจากแสงแดดได้สูงถึง 90% ค่ะ
ก็สำหรับ ผู้ที่สนใจที่จะติดตั้งฟิล์มกรองแสง Hi-Kool นะครับไม่ว่าจะทั้งในงานหรือว่านอกงานเนี่ยคือในงานเราก็จะสามารถมาพบกันได้ที่มอเตอร์โชว์ปีนี้แล้วก็จริงๆก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยครับของ Hi-Kool ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE Instagram TikTok ทุก ทุกช่องทางครับแล้วก็สำหรับภายนอกเนี่ยเราก็จะมีตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศกว่า 2,000 ที่ครับจริงๆก็สามารถเข้าไปได้ทุกที่เลยครับ
พูดนะคะมอเตอร์โชว์นะคะ ก็เราก็มีโปรโมชั่นลด 40-45% นะคะ แล้วก็มีของสัมมนาคุณต่างๆในงานนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ สามารถติดตาม เพจ Facebook Hi-Kool Film Thailand ได้นะคะ ในนั้นนะคะ แล้วก็จะมี IG กับ TikTok ด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารตรงนั้นได้